พัฒนาวันที่แปดวันศุกร์นะคะ ลาวพัฒนา พ่อยังก็ละฮะ
พ่อคนสารคามครับค่อยคนค่อยหูหลายครับคนสารคามอ่ะ
โอ้คนสารคามเนาะ
ครับเดี๋ยวเอซี่ลังมาเช้าแล้วผมไปดังอยู่แถว
โอเค
เอาเงินแล้ว
โอ้
แซวอยู่
คน
ผมบ่ไปออกช่อง อื่นเขาถามหาผมแซวอยู่
จ้าคนสารคาม
คน คนสารคามบุ่มมาอะไรล่ะคนสารคาม เอฟซี ผมไปออกช่องเขาจะถามหาแล้ว
อืมเขามาจังหวัดละพ่อ
ก็ขึ้นเขามันเข่ามาเรื่อยอยู่ครับกรุดแน่เขาแน่ล่ะแต่เขาต้องว่าบ่เข่าแล้วเที่ยมันกรุดสองงวดเขาต่อไปที่นะ
จ้า โอ้
กดมันบ่เข่าดอก มันต้องรุดแน่เขาแน่เสียนะครับ
จ้ามีรถมีเขาเนาะ
ครับแต่ว่าว่า
งวดงวด งวดนี้วิ่งรูดยังงวดนี้
เอาผมแต่ผมชอบวิ่งตัวเดียวแต่ว่าเข่าตลอดครับหลุดยากอยู่
บ่
เลขผมอ่ะ ครับ เอาวิ่งหกครับผมคนชอบวิ่งตัวเดียวผม
วิ่งรูดที่หกนะคะ
งวดผ่านมาก็วิ่งสี่แหละงวดนั้นก็วิ่ง้
โอ โอ้เขาตรงๆตัวนี้
ละ
เขาซี
ครับวิ่งแปดงวดนั้นเอาแปดสองนะผมวิ่งแปด
อืม
ขึ้นก็วิ่งสี่
วิ่งซีมาเก่าซีเนาะ
มันออกว่าหันครับ ครับนาราบานี้งวดนี้
อื ม
มาถ้าบ่มันคุยเดี๋ยวมาล้านเปอร์เซ็นต์ผมวิ่งวิ่งเข้าตลอด
วิ่งหก วิ่งหกมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะโอเค
ครับมาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
จ้า จับคู่มีกี่คู่พ่อ
มันมีตัวอ่อนเน้นอยู่หกแล้วตัวรองอยู่สี่ครับตัวมันเป็นชุดใหญ่เล่นนะผมไม่เอาลงอันหกตัวคือเพิ่นพอมันมันสิหลุดบ่คือหลัง
จ้าจ้าชุดชุดใหญ่กับลงโหลดแต่ว่ามันเข่า
ชุดใหญ่ชุดใหญ่มัน เข้าอยู่ครับเข้าตลอดทั้งชุดใหญ่อ่ะถ้าชุดหกตัวมันก็หลุดแน่เข้าแน่สินะมันก็บ่แน่นอนถ้ามัน
อื ม
มันจะครบชุดเลยนะครบชุดเลยนี่
จ้าจ้าเอาชุดเอาชุดเต็มเลยถึงวางสัน
ครับครับมันมีตัววงกลมอยู่หรอครับตัวเน้นอยู่ก็ได้มือขึ้นเข้าตัววงกลมมันเข้าซี่เลขผมอ่ะ
โอ้
ที่เต็มเข้าตลอดเอาครับก่อนเพื่อประการเตือนแล้วครับ
อืม ค่ะค่ะ
วิ่งหนึ่ง ประกบคู่ครับหนึ่งหกครับ
หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปดครับ
หนึ่งแปด
ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
สองหกครับ
สองหก
วันนี้ตัวร่องครับแถวแถวมันเป็นแถวล่างไว้สี่ตัวครับแถวมันเป็นแถวล่างแถว
จ้า โอเครอง
ตัวร่องคือหก ตัวแรกคือตัวร่องคือหกแปดครับหกแปด
หกแปด
สองเจ็ดครับ
สองเจ็ดบ่ค่ะ
ครับสองเจ็ด
สองเจ็ด
สามหกครับ
สามหก
หนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้า
ครับบัดนี้สิมีตัวชอบมากมีอยู่สี่ตัวครับตัวชอบมากเลยนะครับ
ชอบมาก
ตัวชอบมากๆเลยชอบที่สุดเลยครับมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกครับสี่ตัวนะครับร้องไว้ดีครับ
หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า
ครับแล้วก็
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกป่ะค่ะ
ศูนย์หก ครับศูนย์ห้าศูนย์หกกับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดละสี่ตัวสำคัญที่สุดเลย
จ้า
เลขอ่ะ
จ้า
นี่ตัวชอบมากที่สุดละสี่ตัวเนี่ย
อืม
เมื่อคืนเนี่ยเขาเขาโตเก้าสี่โตอยู่ต้นโมนล่ะตัวต้นโมเก้าสี่เมื่อคืนเนี่ย
โอ้
นี่ผมยันมาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอยู่กับศูนย์ห้าศูนย์หกละเลขอ่ะมันสิมาแต่ตัววงกลม
ค่ะ
เขาแต่ตัววงกลมอย่างเดียวนะเขา
วงกลมคือหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะ
ครับแต่ตัวชอบมากที่สุดเลยสี่ตัวน่ะนั่นแหละผมมีตัว้เน้นอายุ
โอ สี่ตัวค่ะ
ครับ อายุ
จ้า มีสามตัวอยู่บ่คะ
ครับตัวก็มีห้าศูนย์หกครับเนี่ยตัวมักที่สุดอ่ะ
สามตัวห้าศูนย์หก
แล้วก็ห้าหนึ่งหกครับ
ห้าหนึ่งหก
แล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดอีกสามสุดพอห้าหนึ่งเจ็ดวันศุกร์มาหนึ่งละวัน
ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับครับเนี่ยแหละ
ห้าหนึ่งหกห้าศูนย์หกห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับเอาหาเป็นหลักร้อยครับ
อืมหาเป็นหลักร้อย มีแค่นี้แม่นบ่พ่อ
มิสรีครับถ้าให้รีวิ่งเหนือว่า
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 
ค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อคนสารคามนะคะท่านผู้ชมค่ะ พ่อว่ามีเขามีหลุดแต่ว่าเขาเขาหลายก็หลุดมาตลอดเนาะพ่อเนาะ เอ่อวิ่งลูดที่หกเม็ดเดียว
ครับโอกาสไม่ลด
วิ่งลูดที่หกเม็ดเดียว งวดที่แล้วเมื่อคืนนี้วิ่งที่สี่เม็ดเดียวเข้าที่เก้าสี่นะคะ เอ่องวดมืออื่นนี่วันศุกร์งวดงวดนี้พ่อให้วิ่งที่หกเม็ดเดียว
ครับเวลาเขามา
ตัวจับคู่มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ห้าศูนย์หกสองหก ตัวรอง หกแปดสองเจ็ดสามหกหนึ่งห้าอันนี้คือตัวรองนะคะ ตัวที่มัก
ลองตัวกัน
ค่ะตัวกันก็ได้เนาะ ตัวที่พ่อมักที่สุดมักหลายๆก็คือ
ครับครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วพอเนาะ
ครับแต่ตัวชอบมันจะออกตัวชอบตัวชอบ
อันนี้คือตัวชอบ ส่วนชุดสามตัวชุดสามตัวนะคะ
ชอบถูกออกได้ละ
ชุดสามตัวมีห้าศูนย์หกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเจ็ด มีแค่นี้นะคะเอาท่านผู้ชมมักชอบกระจัดนำบ่มักบ่ชอบจดไว้ก่อนแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเลขเขาดีมาตลอดนะคะ
ครับ ครับครับ จัดเลยครับจัด
เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาพอสมควรนะคะ ตัวเลขแนวทางก็มีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดแชร์ออกไป ให้คนมาหูจักตัวเลขแนวทางของ เอ่อพ่อคนสารคามนำกันเนาะ
คน อ่าคนสารคามคนหูหลายครับ <laughs> ดังที่แต่อยู่
โอ้ เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ถ่ายคลิป
อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายถ้าโหถ้าคิดฮอดผมก็ผมมาออกช่องอ่าเจนางนะครับเด้อถ้าคิดฮอดผมก็มาแล้วเข้ามาเลยเข้าช่องเจเจนางนะครับอ่าถ้าคิดฮอดผมผมตอนนี้ผมกำลังมาขึ้นเวทีที่ช่องเจนางนะครับอ่าถ้าคิดฮอดผมก็มาเลยครับผมคนสารคามให้หวยแม่นๆละให้หวยลาวหวยไทยนะแม่นตลอดนะครับแค่นี้ครับ
ค่ะเอาพ่อขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงตัวเลขแนวทางเฮงๆปังๆเข้าอีกมื้ออื่นนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับ ครับครับเข้าอยู่ครับ
เดี๋ยวถ้าหวยเข้า ค่ะหวยเข้าเฮาโทรหากันเลย
เข้าเหมือนเดิม <laughs> เข้าเหมือนเดิม
<laughs> เข้าเหมือนเดิมแม่นบ่พ่อ
ครับตัวหกกับมาอยู่
ชุดชุดสามตัวนี่ก็มั่นใจแม่นบ่
ครับตัวหกตัวน่ะพูดเลขหกวิ่งหกเดี๋ยวมาอยู่หรอครับ
อื
อ่าหกหก
มแสดงว่ามั่นใจหก
หกไม่ ครับ
มั่นใจหกเนาะเอาโอเคตามนี้ก็ท่านผู้ชมค่ะรูดหกไปฮะ
เดี๋ยวอันเจน ผมจะแนะนำไปฟังเลขอยากอยากให้วิ่งอยากให้วิ่งแม่นหมู่วันศุกร์มันสิมีเลขประจำวันมีหกมีสามมีห้าพยายามจับตามห้องตัวนี้แหละครับมันสามารถ้ให้เห็น
ว่า โอ มีหกมีสามมีห้าเนาะ
ผมที่ ครับเมื่อคืนนี่เลขวิ่งประจำวันพุธมีแปดมีสี่มีสองมันก็มาสี่นะพยายามเอาตัวนี้จ้องจ้องใช้เลขวิ่ง
โอ้เลขวิ่งประจำวัน
ครับเข้าตลอดคือผมบอกว่าถ้า
อื ม
ช่องเจนั่งกินแล้วผมแนะนำไว้เนี่ยมันเข้าตลอด
จ้าจ้าเอาท่านผู้ชมคะอันนี้เลขวิ่งประจำวัน
เลขวิ่งประจำวัน ถ้าวันจันทร์กับเก้าสามเจ็ดนะครับเก้ามาตลอดถ้าวันจันทร์นะเก้าสามเจ็ด
โอ้วันจันทร์นี่เก้าสามเจ็ด
ครับครับแต่พยายามเอาตัวนี้ให้เยอะๆนี้มูนี่นะเลขวิ่งมันเข้าตลอดเลขวิ่ง
เก้าสามเจ็ดวันพุธตัวใดก็พ่อ
วันพุธสองแปดสี่
สองแปดสี่
วันนั้นศุกร์กับหกสามห้านะครับพยายามจ้องมูนี่
วันศุกร์หกสามห้าโอ้
มืออื่นเนี่ยถ้าบ่หกประมาณก็หามาถ้าว่ายังไง
อื
ก็ผมจะ
ม
มาแล้วมันมันก็เขาเลขวิ่งประจำวันตลอดเลขหวยแล้ว
จ้าจ้า เอามีเปอร์เซ็นต์สูงมีเปอร์เซ็นต์สูงเอาตัวเลขแนวทางก็ตามนี้เนาะพ่อเนาะเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเลขไทยมีอยู่พ่อ
มาตลอด เลขไทยครับเรารอมือผลละเจนะครับ
โอเคเดี๋ยวจังทักมากันแล้วกันเนาะพ่อเนาะ
ครับเรารอมือผลละลายมือละลืม
จ้า ค่ะค่ะค่ะโอเคครับพ่อครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ